สวัสดีครับ ทักทายเพื่อนๆชาวโซเชียลทุกคนครับ แล้วขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับ เข้าสู่โหจารย์กอล์ฟ Channel ครับ วันนี้เพื่อนๆอยู่ใน vlog แมวขาจรอยู่ประจำนะครับ สาเหตุที่ตั้งชื่อ vlog นี้นะครับ เพราะว่ามันมีแมวจรจัดนะครับ ที่ตอนนี้มาอาศัยอยู่ที่บ้านประจำแล้ว น้องสาวผมนะครับก็เลยรับอุปการะไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน อยู่ประจำขนาดไหนนะครับ ถึงกับจัดสถานที่ให้เลยนี่ มีจานอาหารจานน้ำนะครับ มีสนามหญ้าหน้าบ้าน มีกระบะทรายแมวนะครับ แล้วก็มีโซฟาด้วย จริงๆแล้วอาเจ๊ผมนะจะตั้งเอาไว้เพื่อที่จะมานั่งทำงานนะครับ ตอนนี้นะครับก็โดนซิมบ้ายึดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อซิมบ้าของผมไม่ได้ตั้งมาเล่นๆนะครับ
ซิมบา
เป็นยังไงล่ะครับ ตอนนี้ทาสเจิมหน้าผากผมเรียบร้อยแล้ว ผมมีชื่อว่าซิมบ้าจอม กัด ฉันมะลิค่ะ เป็นแม่ของซิมบ้าค่ะ อย่าเพิ่งถ่ายค่ะ ฉันกำลังเหลาเล็บอยู่ค่ะ ฮะ อะไรนะ ใครมอง ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงสี่สิบห้า โดยประมาณนะครับ ซิมบ้าก็ยังเล่นไอ้เจ้าขนไก่นี่อยู่นะครับ ตั้งแต่ผมมานะก็เล่นแล้วนะครับ จนมาดูเวลาก็ยังเล่นอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสิบห้า นาทีครับ ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้ว ซิมบ้าก็ยังเล่นไอ้ขนไก่นี่อยู่นะครับ สงสัยจะติดใจ แง่มง่ำแง่มผมชอบให้มีคนมาเล่นกับผมนะครับ สนุกสนานมากเลยได้ยืนสองขาด้วย แง่วซิมบ้า อย่าเพิ่งไป มาช่วยปิดคลิปก่อน ผมขอฉี่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมไปช่วยปิดคลิป ตอนนี้ซิมบ้าก็ฉี่เป็นที่เป็นทางแล้วนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ช่องทาสผมด้วยนะครับ ส่วนใครใจดีก็ฝากกดแชร์ด้วย กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกัน ถือว่ามารีขอช่วยทาสหน่อย ยัง ยังไม่กดเหรอ ยังไม่ปิดคลิปอีก กูจะนอน บาย